เป็นหรือไม่ LINE ของเราเพิ่มเพื่อนให้เอง เพิ่มใครก็ไม่รู้ ถ้าเป็นแบบนี้จะทำไงดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ LINE ของเรานะคะทำการเพิ่มเพื่อนให้กับเราอัตโนมัติ ใครก็ไม่รู้นะคะ เขาเพิ่มให้เหมือนกับของน้ำเห็นไหมคะ 13 ชั่วโมงที่แล้ว โอ้โห เพิ่มเพื่อนมาตั้งประมาณ 10 คนเนี่ยทุกคนดูสิ งานนี้นะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครบ้าง ซึ่งวิธีการแก้ไขสำหรับ LINE ของเราเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะคะ ก็ง่ายๆเลย อันดับแรกก็ให้เรากดเข้ามาที่ LINE กันก่อน มาพร้อมๆกันนะคะ จากนั้นก็ให้เรามาอยู่ที่หน้าหลัก สังเกตมุมด้านล่างนะคะ ถ้าเราอยู่ที่หน้าหลักเราจะได้หน้าตาเหมือนกับของน้ำ ตัวคำว่าหน้าหลักจะเป็นตัวสีดำ จากนั้นก็ให้เราไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือค่ะ และหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น หาคำว่าเพื่อน หาคำว่าเพื่อน ถ้าเจอแล้วกดแตะไป1ที จากนั้นนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติตอนนี้ขึ้นเป็นสีเขียวอยู่ นั่นแสดงว่าการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติของเราเนี่ยเปิดไว้อยู่ ก็ไม่แปลกที่ LINE ของเรานะคะ จะมีการเพิ่มเพื่อนให้เราเองโดยอัตโนมัติ เพียงแค่เรามีเบอร์ของใครก็ไม่รู้ที่โทรเข้ามาแล้วเราไม่ได้รับสายหรืออะไรแบบนี้นะคะ LINE ของเราเนี่ยก็จะทำการเพิ่มเพื่อนให้กับเรา วิธีการแก้ก็ให้เรากดปิดค่ะทุกคน กดปิดตัวนี้ปุ๊บแบบนี้ เพียงแค่เรากดปิดนะคะ หลังจากนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มเพื่อนเองอัตโนมัติแล้วค่ะ ส่วนเพื่อนที่เพิ่มให้ ตัวนั้นเราจำเป็นจะต้องไปลบออกเองนะคะทุกคน โอเคเนาะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการปิดการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติบน LINE สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณค่ะ